เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงค่ะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา เจอกันเป็นประจำทุกๆวันพฤหัสบดีนะคะ ช่วง 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่ง วันนี้ดิฉันนันประภัสเฉลิมเสนหิรันมาพร้อมกับคุณวันวิสาโตทิมค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวันวิสาคะ
สวัสดีค่ะคุณนันประภัสและสวัสดีท่านผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านด้วยค่ะ
วันนี้เรื่องที่เราจะคุยกันนะคะ เป็นโครงการก่อสร้างระบบประปาหมู่บ้านแบบบาดาลนะคะ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่สำคัญ เพราะว่าน้ำประปาถือว่าเป็นสาธารณูปโภคอย่างหนึ่งที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ โดยเฉพาะประชาชนแล้วก็พี่ๆน้องๆชาวต่างจังหวัดนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลอย่างเช่นหมู่บ้านบนภูเขาชุมชนชายแดนหรือว่าพื้นที่ประสบภัยแล้งนะคะ เรียกได้ว่าระบบประปาแบบบาดาลเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งเลย เพราะว่าน้ำที่สะอาดค่ะ ก็คือหัวใจของการดำรงชีวิตที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ การมีระบบน้ำประปาที่มั่นคงเนี่ยก็จะทำให้ชุมชนเนี่ยมีน้ำพอเพียงใช้ได้ตลอดทั้งปี ลดภาระลดโลก แล้วก็เพิ่มโอกาสในการพัฒนาในทุกๆด้านด้วยนะคะ ซึ่งโครงการก่อสร้างระบบประปาหมู่บ้านแบบบาดาลค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการสำคัญที่ทางภาครัฐ แล้วก็หน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยจะต้องร่วมมือบูรณาการกันนะคะ เพื่อที่จะช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคให้กับชุมชน นอกจากนี้ก็ยังถือว่าเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะคุณนรภัสดังนั้นนะคะ รายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงของเราในวันนี้ค่ะ ก็เลยจะหยิบยกกรณีผลการตรวจสอบในเรื่องของโครงการที่เกี่ยวกับการก่อสร้างระบบประปาหมู่บ้านแบบบาดาลมาร่วมพูดคุยกันนะคะ ว่าจากการดำเนินการของหน่วยรับตรวจเนี่ยที่เขามีหน้าที่ในการก่อสร้าง แล้วก็บริหารจัดการโครงการนี้เนี่ยเขาดำเนินการมีผลสัมฤทธิ์และก็ประสิทธิภาพคุ้มค่ากับงบประมาณแผ่นดินที่ใช้จ่ายลงไปหรือเปล่าแล้วก็ประชาชนได้รับประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากวิทยากรที่จะมาร่วมพูดคุยกัน ขอต้อนรับคุณประภาสรอดเสนนักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการพิเศษจากสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสตูลสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณนันประภัสคุณวันวิสา และคุณผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านครับ
ค่ะ ก็อยากให้เล่ากันก่อนในเบื้องต้นน่ะนะคะว่าโครงการก่อสร้างระบบประปาหมู่บ้านแบบบาดาลนั้นมีความสำคัญยังไง แล้วก็เขามีวิธีการในการดำเนินงานกันยังไง ก่อนที่เราจะมาพูดถึงว่าทำไมสตงถึงมาเลือกโครงการนี้ในการตรวจสอบเชิญเลยค่ะ
ครับที่มาและความสำคัญของโครงการนี้ขอเรียนว่าสืบเนื่องจากแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ พ.ศ.
2568 กำหนดให้สำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสตูลตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมาย CA กรณีการตรวจสอบการจัดให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินและการบริหารทรัพย์สินของรัฐ โดยให้ความสำคัญการตรวจสอบโครงการบริหารจัดการผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งหรือน้ำท่วม เช่น การขุดเจาะบ่อบาดาล ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ การสร้างฝายแกนดินซีเมนต์ การบริหารจัดการน้ำใต้ดิน และการขุดลอกฝายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ตรวจสอบจึงได้ทำการประเมินความเสี่ยงเพื่อคัดเลือกหน่วยรับตรวจและโครงการตรวจสอบ โดยสืบค้นข้อมูลสัญญาในระบบข้อมูลสัญญา e-Contact คัดกรองสัญญาที่ใช้จ่ายจากเงินงบประมาณรายจ่าย โครงการบริหารจัดการผลกระทบ ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งหรือน้ำท่วม และนำข้อมูลสัญญาจากระบบ e-Contact มาวิเคราะห์ด้วยโปรแกรม Excel เพื่อค้นหาสัญญาที่มีวงเงินงบประมาณสูง ในขั้นตอนต่อมาผู้ตรวจสอบจึงได้พิจารณาการกำหนดราคากลางของคณะกรรมการกำหนดราคากลาง ตามที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ประกาศราคากลางไว้ในระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐหรือ EGP ซึ่งปรากฏข้อมูลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งหนึ่งที่ได้รับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณพ.ศ. 2567 เงินอุดหนุนเฉพาะกิจโครงการก่อสร้างระบบประปาหมู่บ้านแบบบาดาล โดยพบว่าการกำหนดราคากลางของถังเก็บน้ำมีราคาค่อนข้างสูง และวิธีการคิดไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดราคากลางงานก่อสร้างของทางราชการ จึงได้เลือกไว้ตรวจสอบ โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมให้หน่วยรับตรวจเกิดความตระหนักในการรักษาวินัยการเงินการคลัง เกิดมีความรู้ความเข้าใจและปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับมติคณะรัฐมนตรีและแบบแผนการปฏิบัติราชการที่มาพอสรุปคร่าวๆได้ประมาณนี้ครับ
ค่ะก็ทราบที่มาแล้วนะคะว่าเกิดจากการประเมินความเสี่ยงของการดำเนินโครงการของหน่วยรับตรวจนะคะทีนี้ในการลงไปตรวจสอบของสตง.ค่ะเราจะต้องมีหลักเกณฑ์หลักกฎหมายแล้วก็ระเบียบที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงประเด็นที่เราใช้ในการตรวจสอบตรงนี้ค่ะเรามีหลักกฎหมายแล้วก็ประเด็นอะไรบ้างที่เราลงไปตรวจสอบการดำเนินงานของหน่วยรับตรวจอะค่ะ
จากที่ได้กล่าวมาในเบื้องต้นแล้วนะครับ ทางผู้ตรวจสอบได้วางกรอบโดยมุ่งเน้นการตรวจสอบการจัดทำราคากลางงานก่อสร้าง โดยได้ดำเนินการวางแผนการตรวจสอบ และได้กำหนดประเด็นการตรวจสอบว่าการกำหนดราคากลางถังเก็บน้ำขนาด 1,000 ลูกบาศก์เมตร เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดราคากลางงานก่อสร้างหรือไม่ ซึ่ง ได้พิจารณาตามเกณฑ์ที่ใช้ในการตรวจสอบประกอบด้วย 1.
ประกาศคณะกรรมการราคากลางและขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการลงวันที่ 19 ตุลาคม 2560 เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดราคากลางงานก่อสร้าง 2. ประกาศคณะกรรมการราคากลางและขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการลงวันที่ 6 กรกฎาคม 2565 เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดราคากลางงานก่อสร้างฉบับที่ 5 3. พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พ.ศ. 2561 มาตรา 48 4. พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐมาตรา 4 ในภายหลังจากการวางแผนการตรวจสอบแล้วผู้ตรวจสอบก็ได้ดำเนินการตรวจสอบเพื่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์มาตรฐานการตรวจเงินแผ่นดินครับ
ค่ะแล้วจากนั้นค่ะพอเราลงไปตรวจสอบแล้วเนี่ยคือในส่วนของข้อเท็จจริงหรือว่าผลของการตรวจพบอะค่ะเราเจออะไรบ้างที่เป็นประเด็นที่พอจะเล่าให้ทางคุณผู้ฟังได้รับทราบบ้างอะค่ะเชิญค่ะ
ครับ จากการตรวจสอบโครงการก่อสร้างระบบประปาหมู่บ้านแบบบาดาลพบข้อเท็จจริงและผลการตรวจสอบว่า ในการดำเนินการก่อสร้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้มีการกำหนดแบบรูปรายการงานก่อสร้างและมีการคำนวณราคากลางงานก่อสร้างซึ่งมีรายละเอียดงานดังนี้ 1. งานเจาะบ่อน้ำบาดาล 2. งานระบบกรองน้ำ 3. งานหอถังสูงจ่ายน้ำขนาด 20 ลูกบาศก์เมตร 4. งานระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์และงานอื่นๆประกอบระบบประปา 5. งานถังเก็บน้ำขนาด 1,000 ลูกบาศก์เมตรทั้งนี้จากการตรวจสอบคำนวณราคากลางงานถังเก็บน้ำขนาด 1,000 ลูกบาศก์เมตรพบว่ารูปแบบรายการงานก่อสร้างซึ่งเป็นเอกสารส่วนหนึ่งของสัญญากำหนดงานก่อสร้างถังเก็บน้ำขนาด 1,000 ลูกบาศก์เมตรประกอบด้วยการสร้างฐานรากคอนกรีตเสริมเหล็กตอกเสาเข็มงานโครงสร้างเหล็กรูปพรรณถังเก็บน้ำและงานอุปกรณ์ประกอบอื่นๆซึ่งคณะกรรมการกำหนดราคากลางคำนวณราคากลางถังเก็บน้ำขนาด 1,000 ลูกบาศก์เมตร มีการคำนวณเป็นส่วนของคุรุภัณฑ์จัดซื้อหรือสั่งซื้อคือคุรุภัณฑ์ลอยเคลื่อนย้ายได้โดยมีที่มาราคาจากการสืบราคาจากผู้ผลิตหรือผู้จำหน่ายซึ่งทางผู้ตรวจสอบเห็นว่าการกำหนดราคากลางดังกล่าวไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดราคากลางของงานก่อสร้างของทางราชการครับ
ค่ะแล้วไปต่อกันเลยก็คือตรงนี้อยากถามว่าคือในส่วนของตัวแบบรูปรายการทั้ง5เรื่องอะค่ะก็คือส่วนมากเนี่ยข้อผิดพลาดก็เกิดจากการกำหนดราคากลางทีนี้สตงเนี่ยจากการตรวจสอบเนี่ยพอเราได้ข้อตรวจพบมาแล้วเนี่ยเราต้องเปิดโอกาสให้กับทางหน่วยรับตรวจเขาได้ชี้แจงข้อเท็จจริงหรือว่าข้อผิดพลาดที่เขาดำเนินการอาจจะไม่ตรงตามลักษณะงานตรงนี้คือเขาชี้แจงกับทางสตงยังไงบ้างอะคะ
ครับขอบคุณครับสำหรับคำถามนี้ซึ่งเป็นคำถามที่สำคัญเพราะว่าตามหลักเกณฑ์มาตรฐานการตรวจเงินแผ่นดินได้กำหนดไว้ว่าในการตรวจสอบผู้ตรวจสอบต้องให้โอกาสเจ้าหน้าที่ของหน่วยรับตรวจได้ชี้แจงเหตุผลและแสดงพยานหลักฐานของตนซึ่งในระหว่างการตรวจสอบเมื่อปรากฏข้อบกพร่องผู้ตรวจสอบได้สื่อสารและให้คำแนะนำแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้เกิดความเข้าใจและเกิดความตระหนักในการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง ซึ่งกรณีนี้ในการคำนวณราคากลางดังกล่าว พิจารณาแล้วเห็นว่าโครงการก่อสร้างระบบประปาหมู่บ้านดังกล่าว เป็นงานก่อสร้างอาคาร ต้องคำนวณราคากลางตามหลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางงานก่อสร้างที่กำหนดไว้ในประกาศคณะกรรมการราคากลาง และขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการ ลงวันที่ 6 กรกฎาคม 2565 เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดราคากลางงานก่อสร้าง ฉบับที่ 5 ข้อ 4 และตามแนวทางและวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางงานก่อสร้าง ข้อ 5.1 ให้ใช้หลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางงานก่อสร้างอาคาร ตามประกาศคณะกรรมการราคากลาง และขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการ ลงวันที่ 19 ตุลาคม 2560 เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดราคากลางงานก่อสร้าง ข้อ 1 โดยตามหลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางงานก่อสร้างอาคารกำหนดให้มีแบบรูปรายการงานก่อสร้าง รายละเอียดประกอบแบบข้อมูลและเอกสารที่เกี่ยวข้อง ซึ่งถังเก็บน้ำเหล็กรูปพรรณขนาด1,000 ลูกบาศก์เมตร มีการกำหนดรายละเอียดแสดงเป็นแบบรูปรายการชัดเจน โดยหลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางงานก่อสร้างอาคารกำหนดให้ใช้วิธีการประมาณราคาโดยละเอียดจากการถอดแบบก่อสร้าง ที่จะใช้ก่อสร้าง แต่คณะกรรมการกำหนดราคากลางไม่ได้ใช้วิธีประมาณราคาโดยละเอียดจากการถอดแบบก่อสร้างที่จะใช้ก่อสร้างตามหลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางงานก่อสร้างอาคาร แต่ใช้วิธีการกำหนดราคากลางถังเก็บน้ำเป็นครุภัณฑ์จัดซื้อหรือสั่งซื้อ และสืบราคาถังเก็บน้ำเหล็กรูปพรรณขนาด1,000 ลูกบาศก์เมตรจากผู้ผลิตหรือผู้จำหน่าย นอกจากนี้หลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางงานก่อสร้างอาคาร ส่วนของหลักเกณฑ์และข้อกำหนดการคำนวณครุภัณฑ์ในงานก่อสร้างอาคาร ข้อ 2 ครุภัณฑ์จัดซื้อหรือสั่งซื้อที่ให้คำนวณในราคาผู้ผลิตหรือผู้จำหน่าย ประกอบด้วยครุภัณฑ์ลอย เคลื่อนย้ายได้ทุกชนิด ครุภัณฑ์ในส่วนนี้ได้กำหนดตัวอย่างรายการที่งานก่อสร้างอาคารโดยทั่วไปควรจะมีไว้ในบัญชีแสดงรายการก่อสร้างสำหรับงานก่อสร้างอาคาร ในส่วนที่ 2 ครุภัณฑ์จัดซื้อ สั่งซื้อ และระบบโสทัศนะพร้อมการติดตั้ง เช่น โต๊ะทำงาน เก้าอี้ทำงาน เก้าอี้ประชุม ตู้หนังสือ ตู้เก็บเอกสาร ชั้นวางของ ชุดรับแขก เป็นต้น ซึ่งถังเก็บน้ำรูปพรรณขนาด1,000 ลูกบาศก์เมตร ตามแบบรูปรายการงานก่อสร้างดังกล่าว ไม่ปรากฏไว้ในตัวอย่างรายการที่งานก่อสร้างอาคารโดยทั่วไป ควรจะมีไว้ในบัญชีแสดงรายการงานก่อสร้างสำหรับงานก่อสร้างอาคารในส่วนที่ 2 แต่อย่างใด รวมทั้งงานก่อสร้างดังกล่าวมิใช่ครุภัณฑ์ลอยตัวตามข้อพิจารณาดังนี้ 1.
ถังเก็บน้ำเหล็กรูปพรรณขนาด1,000 ลูกบาศก์เมตร มีแบบรูปรายการกำหนดไว้ชัดเจน สามารถใช้หลักวิชาช่างประมาณราคาโดยละเอียดจากการถอดแบบรูปรายการก่อสร้างได้ 2. ถังเก็บน้ำเหล็กรูปพรรณขนาด1,000 ลูกบาศก์เมตร มีลักษณะการใช้งานติดตั้งไว้เป็นการถาวรโดยการยึดเหล็กรูปพรรณไว้ในฐานคอนกรีต เชื่อมต่อกับผนังถังเก็บน้ำด้วยสลักเกลียว และถังเก็บน้ำดังกล่าว เป็นส่วนประกอบของตัวอาคาร หรือสิ่งก่อสร้างที่อยู่ในกลุ่มงานก่อสร้างอาคาร คืองานก่อสร้างระบบประปาหมู่บ้าน 3. การเคลื่อนย้ายถังเก็บน้ำไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้เหมือนครุภัณฑ์ลอยตัว จะต้องมีการรื้อถอน โดยการถอดวัสดุก่อสร้างแต่ละส่วนทั้งหมด และย้ายวัสดุดังกล่าวด้วยยานพาหนะที่สามารถบรรทุกวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดได้ รวมทั้งต้องใช้เครื่องจักรที่สามารถยกขึ้นและลงวัสดุก่อสร้างจากยานพาหนะที่ใช้ขนย้าย และต้องดำเนินการประกอบและติดตั้งใหม่โดยช่างและแรงงาน ต้องมีแบบรูปรายการงานก่อสร้างในการดำเนินการ และต้องมีการก่อสร้างฐานรากเพื่อรองรับถังเก็บน้ำด้วย 4. การรื้อถอนเคลื่อนย้าย ประกอบและติดตั้งใหม่ของถังเก็บน้ำเหล็กรูปพรรณขนาด1,000 ลูกบาศก์เมตร เป็นงานวิศวกรรมควบคุมสาขาวิศวกรรมโยธา ตามกฎกระทรวงกำหนดสาขาวิชาชีพวิศวกรรม และวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม พ.ศ. 2565 ข้อ 6 วงเล็บ 22 โครงสร้างกักเก็บของไหล เช่นถังเก็บน้ำที่มีความจุ 50 ลูกบาศก์เมตรขึ้นไป จึงต้องมีการควบคุมงานสร้างการรื้อถอนงาน หรือการเคลื่อนย้ายงานให้เป็นไปโดยถูกต้องตามรูปแบบและข้อกำหนดของหลักวิชาชีพวิศวกรรม และจะต้องมีการสำรวจชั้นดิน วิเคราะห์การรับน้ำหนักของชั้นดิน เพื่อที่จะตรวจสอบว่าชั้นดินสามารถรับน้ำหนักได้ รวมทั้งการออกแบบฐานรากสำหรับรองรับถังเก็บน้ำตามกฎกระทรวงกำหนดสาขาวิชาชีพวิศวกรรม และวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม พ.ศ. 2565 ข้อ 5 วงเล็บ 3 และข้อ 5 วงเล็บ 5 การกำหนดราคากลางตามโครงการดังกล่าว ด้วยวิธีการคำนวณเป็นส่วนครุภัณฑ์จัดซื้อหรือสั่งซื้อ หรือครุภัณฑ์ลอยเคลื่อนย้ายได้ทำให้ราคาเพิ่มสูงขึ้นถึงกว่าประมาณ60%เมื่อเปรียบเทียบกับราคากลาง โดยใช้วิธีประมาณราคาโดยละเอียดจากการถอดแบบก่อสร้าง จากผลการตรวจสอบข้างต้น เป็นกรณีที่ทำให้ราคากลางไม่สะท้อน ต้นทุนที่แท้จริง เพื่อใช้เป็นฐานเปรียบเทียบราคาที่ผู้ยื่นข้อเสนอได้ยื่น และทำให้รัฐต้องจ่ายงบประมาณสูงกว่าที่ควรจะเป็นครับ
คราวนี้เรามีข้อเสนอแนะหรือว่าคำแนะนำให้กับหน่วยรับตรวจอะไรไปบ้างคะ
กรณีนี้เมื่อหน่วยรับตรวจได้รับทราบข้อบกพร่องดังกล่าว หน่วยรับตรวจได้ไปดำเนินการแก้ไขข้อบกพร่อง และควบคุมหรือกำกับมิให้เกิดข้อบกพร่องขึ้นอีก โดยมุ่งให้ความสำคัญกับความคุ้มค่าผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพในการใช้จ่ายงบประมาณ และการป้องกันมิให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการได้ครับ
ค่ะและในช่วงสุดท้ายนี้ค่ะก็ถ้าสมมติว่าทางหน่วยรับตรวจเนี่ยเขาต้องมีการดำเนินโครงการแบบนี้ในอนาคตอีกเนี่ยทางสตง.มี แนวความคิดหรือว่ามีนโยบายยังไงที่จะแนะนำให้กับทางหน่วยรับตรวจนำไปดำเนินการเพื่อที่จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินโครงการนะคะ
กรณีนี้ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน พ.ศ. 2561 มาตรา 57 ได้เปิดโอกาสให้หน่วยรับตรวจสอบถามเกี่ยวกับการปฏิบัติให้ถูกต้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน พ.ศ. 2561 กฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐ หรือในเรื่องที่อยู่ในอำนาจการตรวจสอบของผู้ว่าการ ซึ่งหน่วยรับตรวจสามารถใช้ช่องทางนี้ ในการสอบถามเพื่อให้เกิดการปฏิบัติที่ถูกต้องตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ มติคณะรัฐมนตรีและแบบแผนการปฏิบัติราชการต่อไปครับ
ค่ะ และมีอะไรอยากฝากถึงหน่วยรับตรวจและก็ประชาชนอีกสักนิดนึงไหมคะก่อนที่จะจบรายการค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
ครับก็ขอฝากเพียงสั้นๆนะครับถึงหน่วยรับตรวจและประชาชนว่าการดำเนินการตรวจสอบของสตง.ก็เพื่อให้หน่วยรับตรวจใช้จ่ายเงินให้เกิดผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้ทราบถึงเรื่องราวของการตรวจสอบ โครงการก่อสร้างระบบประปา หมู่บ้านแบบบาดาลนะคะ ก็ต้องขอบคุณวิทยากรของเรา คุณประภาส รอดเสนนักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการพิเศษจากสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสตูลนะคะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ และคุณผู้ฟังสามารถติดตามรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงได้เป็นประจำ ทุกๆวันพฤหัสบดีในช่วง 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ทั้งทางวิทยุของเรา FM AM รวมไปถึงการฟังออนไลน์ที่ tpchannels.org และแอปพลิเคชันของเรา TP Channels ค่ะ รวมไปถึงช่องทางที่ on air ไปพร้อมกับวิทยุรัฐสภานั้นก็คือช่องทางจากสตงนะคะ มีอะไรบ้างคะ
ช่องทางของสตงนะคะ สามารถติดตามรับชมได้ค่ะ ผ่าน Facebook Fanpage นะคะ และ YouTube Channel ค่ะ รวมไปถึงสื่อสังคมโซเชียลอื่นๆนะคะ ทั้ง TikTok Instagram แล้วก็แอปพลิเคชัน X ค่ะ
ค่ะ และทั้งหมดนี้เป็นเนื้อหาที่เรานำเสนอกันกับรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงประจำวันนี้ค่ะ วันนี้วิทยากรของเรานะคะ คุณประภาส รอดเสน คุณวันวิสาโตทีม และดิฉันนันประภัสเฉลิมเสนหิรัน เราสามคนขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์